วันนี้ในอดีตบนอวกาศ 21 มกราคมครับย้อนไปในปี 1960 นะฮะวันนี้เป็นวันที่ลิงแสมตัวหนึ่งของ NASA นะครับที่ชื่อว่า Miss Sam ครับได้ขึ้นไปปฏิบัติการบนจรวด Little Joe เพื่อช่วยให้ NASA ได้ทดสอบระบบการปล่อยยานอวกาศ Mercury ลำใหม่ และเหตุการณ์นี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรื่องเล่าอวกาศ 21 มกราคม 1960 นะครับ ลิงชื่อ Miss Sam ครับได้ขึ้นไปปฏิบัติงาน ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนไปในเรื่องของในยุคแรกๆเนี่ยนะฮะการบุกเบิกอวกาศของเราเนี่ยนะฮะมนุษย์เราเนี่ยก็ยังไม่มีความรู้มากนัก เราก็ยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอาชีวิตมนุษย์ขึ้นไปนะฮะมันฟังดูโหดร้ายมันฟังดูเหมือนเอาเปรียบนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มันเป็นหนทางที่นักวิทยาศาสตร์ที่จะ save ชีวิตมนุษย์ด้วยกันให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยคนขึ้นไปเลยทะเลอทะล่าขึ้นไปเนี่ยการขึ้นไป ในระดับชั้นบรรยากาศหรือออกนอกโลกเนี่ยนะฮะเรายังไม่มีความรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นจรวดตั้งแต่ขาขึ้นแรงจีมหาศาลสภาวะความเครียดนะครับแล้วพอขึ้นไปถึงสภาวะไร้น้ำหนักเนี่ยนะฮะสิ่งที่มนุษย์จะไม่สามารถทนได้ จะมีอะไรบ้างเนี่ยเราต้องการเก็บข้อมูลพวกนี้นะครับที่ผ่านมาก็เลยมีการพยายามที่จะค้นคว้าและทดลองนะฮะเพื่อที่ได้เซฟชีวิตของมนุษย์ การใช้สัตว์ทดลองในยานที่ขนส่งขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศสูงๆนะฮะเริ่มต้นกันตั้งแต่สมัยปี 1948 ครั้งแรกเลยครั้งแรกนี่คือ 11 มิถุนายน 1948 นะฮะเครื่องบิน จริงๆไม่เรียกว่าเครื่องบินมันต้องเรียกว่าจรวด V2 Blossom นะฮะ ถูกส่งขึ้นอวกาศจาก แถบไวท์แซนในรัฐนิวเม็กซิโกนะครับโดยเที่ยวบินนี้นะครับจะเป็นการส่งลิงแสมตัวแรกนะฮะคือทางฝั่งอเมริกาเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าเขานิยมใช้ลิงเพราะว่าลิงน่าจะเป็นไพรเมทที่มี อวัยวะหรือมี ความเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยใกล้เคียงมนุษย์ที่สุด ถ้าเราจะทดสอบอะไรกับลิง ก็จะ ได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกับคนมากที่สุดนะฮะ แล้วลิงเหล่านี้เนี่ยเขาเพาะเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ฝึกฝนมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับคือไม่ได้ไปจับเอาลิงธรรมชาติแล้วก็มายัดใส่จรวดขึ้นไปไอ้อย่างเงี้ยทรมานสัตว์ แต่ลิงเหล่านี้เนี่ยถูกเกิดมาเพื่อการทดลองสิ่งนี้โดยเฉพาะนะฮะเป็นการเพาะพันธุ์เพื่อให้เกิดมาสิ่งนี้โดยเฉพาะนะฮะ ดูเหมือนผมกำลังจะ แก้ตัวให้พวกเขาอยู่ <laughs> แต่จริงๆเหตุผลมันเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ผมไม่มีความจำเป็นต้องไปแก้ตัวให้เขาอะถ้าเขาทำแล้วมันบาปมันก็เป็นเรื่องของ NASA นะฮะมันไม่ใช่ผมอะ <laughs> แต่ผมพยายามให้ทุกคนเข้าใจไงว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้นจรวด V2 Blossom ที่ขึ้นไปในวันที่ 11 มิถุนายนปี 1948 เนี่ยนะฮะ มีลิงตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอัลเบิร์ตวัน อัลเบิร์ตวันเนี่ยเป็นลิงตัวแรกเลยของสหรัฐอเมริกาที่ ขึ้นไปนะฮะไปทดลองทำการทดลองบนชั้นบรรยากาศสูงๆนะฮะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักอัลเบิร์ตวันครับเพราะว่าการขาดความประชาสัมพันธ์ แล้วก็การบันทึกข้อมูลนะฮะก็เลยทำให้อัลเบิร์ตวันเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่รู้จักครับถ้าเราไปค้นหา เนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าไปในฐานข้อมูลของ NASA เราจะรู้ดีว่าอัลเบิร์ตวันเนี่ยมีอยู่จริงนะครับแต่ในยุคของการทดลองแรกๆเนี่ยนะฮะเราจะประสบความสูญเสียเยอะ นะฮะ คือด้วยความที่ไม่รู้ เราก็ไม่สามารถควบคุมและคาดคะเนสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ปัญหาของสัตว์ที่ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นไปที่สูงๆอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ไม่เสียชีวิตครับ ความดันโลหิตความเครียดของร่างกายไม่มีปัญหาส่วนใหญ่สัตว์พวกนี้ถูกฝึกมาอย่างดีแล้วค่อยๆกระตุ้นเขาในจาก simulation ด้านล่างนะฮะว่ามันจะเจอแบบนี้มันจะเขย่าแบบนี้เขารู้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่มีปัญหาอะไรรู้ไหมฮะมีปัญหาตอนลงสู่พื้นครับเพราะว่าสัตว์ที่ถูกใส่เข้าไปในห้องแลบทดลองที่ส่งไปกับจรวดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่อยู่ในแคปซูลนะฮะแล้วก็ทำสภาพแวดล้อมเนี่ยให้เขาสามารถอยู่ได้ในนั้นแต่ตอนลงมาเนี่ยนะฮะตอนจรวดมันขึ้นไปสุดแล้วทำการทดลองเสร็จหมดแล้วแล้วทิ้งลงมาเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ แคปซูลเนี่ยมันจะกระแทก กับชิ้นส่วนของจรวด แล้วก็จะทำให้เกิดแรงกระแทกมหาศาลทำให้สิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ที่ถูกเอาไปทดลองเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตนะฮะอัลเบิร์ต1อัลเบิร์ต2นะฮะก็ขึ้นไปนะฮะในระดับความสูงประมาณ83ไมล์ก็คือประมาณเกือบ100กิโลก็ เลยเส้น Kármán line แล้วนะฮะก็คือถึงจุดที่เป็นสภาวะไร้น้ำหนักแล้วนะฮะ แต่พอตกกระทบลงมาก็เสียชีวิตทันทีนะครับมันจึงทำให้มีลิงแสมเป็นจำนวนเยอะมากมีหลายชื่อมากนะฮะในปี 1950นะฮะจรวด V2 อีกลำหนึ่งก็ถูกส่งขึ้นไปอีกคราวนี้ใส่ลิงไปด้วยแล้วก็ใส่หนูไปด้วยนะฮะทดลองลองใช้หนูดูนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีสามารถรอดชีวิตจากการตกกระทบได้นะฮะจนกระทั่งถึงปี 1951 นะฮะ มีลิงตัวหนึ่งครับที่ขึ้นไปกับยาน แอโรบีซึ่งเป็นจรวดนะฮะเป็นจรวดแอโรบี ลิงตัวนี้ชื่อว่าโยริกครับ โยริกและหนู11ตัวนะฮะบินขึ้นไปด้วยขีปนาวุธแอโรวี ขึ้นไปที่ความสูง 236,000 ฟุต จากฐานทัพอากาศ ฮอลโลแมนในรัฐนิวเม็กซิโกนะครับ โยลิกเนี่ยทั่วโลกได้ รับข้อมูลของเขาแล้วก็รู้จักชื่อเขาดีเพราะว่าอะไรมันคือลิงตัวแรกครับที่รอดชีวิตจากการไปและกลับ ของการทดสอบครั้งนี้นะฮะการบินบนอวกาศ ถือเป็นลิงตัวแรกเลยแล้วก็หนูอีก11ตัวด้วยนะฮะที่รอดชีวิตครั้งนี้หลังจากนั้นการสูญเสียมันก็ค่อยๆน้อยลงนะฮะ เราก็เดินทางมาถึงปี 1952 นะครับเขาส่งลิง เป็นพันธุ์ฟิลิปปินส์นะฮะส่วนใหญ่เขาจะใช้ลิงแสม นะฮะอันนี้เป็นลิงพันธุ์ฟิลิปปินส์ชื่อแพทริเซียกับไมค์นะฮะ ก็ขึ้นไปนะฮะขึ้นไปความสูงระดับ 36 ไมล์ลองทดสอบความเร็วเพื่อวัดแรง G นะครับขึ้นไปด้วยความเร็ว 2,000 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะก็ขึ้นไปก็ยังรอดกลับมาได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ลิงพวกนี้เนี่ยพอกลับมาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ปฏิบัติงานครั้งเดียวนะเขาจะไม่ให้ไปหลายครั้งพอกลับมาแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์ทดลองเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตด้วยอาการธรรมชาตินะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรน่าตกใจเดินทางมาจนถึงถ้าเป็นฝั่งโซเวียตเนี่ยเขามักจะใช้สุนัขนะฮะเราจะสังเกตว่านะถ้าไปค้นข้อมูลทางอวกาศของโซเวียตเนี่ยจะมีสุนัขหลายตัวนะชื่อไลก้ามั่งชื่อโอ้ยหลายตัวนะฮะส่วนใหญ่จะใช้สุนัขครับบางทีก็ใช้กระต่ายก็มี <laughs> โอ้มีหลายแบบเหลือเกินนะฮะแต่ผมว่าลิงมันใกล้เคียงสุดนะแต่ส่วนใหญ่อะทางรัสเซียเขาบอกว่าการทดสอบสุนัขเนี่ยคือสุนัขเนี่ยมันจะมีสภาวะที่ตื่นกลัวน้อยกว่าลิง คือมันเหมือนเขาฝึกสุนัขได้ดีกว่าทางฝั่งรัสเซียเขาจะบอกว่าพอขึ้นไปเนี่ยเกิดสภาวะฉุกเฉินหรือเกิดความวุ่นวายนะฮะจะสามารถควบคุมได้ง่ายกว่านะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะทีนี้ผมจะกลับมาเข้าเรื่องของ ตัวมิสแซมเนี่ยนะฮะลิงแสมที่ขึ้นไปกับยานจรวด Little Joe นะฮะตัวนี้เนี่ยในปี 1961 ซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะวันที่เราขึ้นคลิปนี้คือ 20 มกราคมนะฮะมิสแซมเนี่ยนะฮะถูกเพาะพันธุ์ให้เกิดขึ้นมาแล้วก็เติบโตมาในศูนย์วิจัยแล้วก็ฝึกฝนตั้งแต่เกิด อย่างเข้มงวด คือลิงทุกตัวจะมีภารกิจ ที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะฮะอย่างมิสแซมเองเนี่ยเขาก็มีคู่ของเขาเขามีลิงตัวผู้ตัวหนึ่งนะฮะที่ ชื่อแซมเหมือนกัน แล้วเขาก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจเขาก็ถูกวางภารกิจไว้เหมือนกันไปก่อนแล้วตั้งแต่ปี 1959 แล้วพอปี 1960 มิสแซมก็ปฏิบัติตามมานะครับแต่ภารกิจของมิสแซมคือ เธอถูกฝึกมาอย่างดีให้นั่งขึ้นไปในแคปซูลนะฮะ แล้วก็ถูกฝึกให้ทดลองสับคันโยกนะฮะเพราะว่าการฝึกครั้งนี้เนี่ยจะไปทดสอบการปล่อยยานออกจากจรวด ตอนนั้นโครงการ Mercury มาแล้วนะครับเราจะปล่อยยานสำรวจอวกาศ Mercury ขึ้นไปบนชั้น บนอวกาศก็จะต้องทดสอบการปล่อยยานว่าพอจรวดขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วจะปล่อยตัวยานออกมานะฮะซึ่งไม่สามารถใช้คนได้เหมือนเช่นเคยยังไม่ถึงยุคที่ใช้คน ก็ต้องใช้ลิงแทนซึ่งมิสแซมเนี่ยถูกฝึกมาด้วยเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ก็คือเขาถูกฝึกมาตลอดครับว่าอยู่กับคันโยกอันหนึ่งนะแล้วก็จะมีไฟสัญญาณบอก พอภาคพื้นดินเนี่ยปล่อยจรวดขึ้นไปปุ๊บ ถึงจุดที่จะต้องแยกตัวออกจากจรวด เขาก็จะเปิดสัญญาณไฟตัวนี้ปึ้งซึ่งมิสแซมเนี่ยถูกฝึกมาตั้งแต่อยู่บนโลกแล้วว่าพอไฟสว่างโยกคันโยก นะฮะ ตลอดการปฏิบัติงานจริงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับใช้เวลาประมาณ8นาทีครึ่งแค่นั้นเองจรวด Little Joe ขึ้นไปปู๊ดขึ้นไปปุ๊บพอไปถึงจุดที่ต้องแยกตัวนะเจ้าหน้าที่เปิดไฟสัญญาณนะฮะ มิสแซมก็ดึงคันโยกเลยปึ้งปล่อยยานจำลอง Mercury ฟุบออกจากตัวจรวดแล้วตัวมิสแซมก็หลุดออกมาด้วยแล้วก็ตกลงสู่โลกนะฮะแล้วก็มีร่มชูชีพกลางแล้วมิสแซมก็กลับสู่โลกอย่างปลอดภัยเบ็ดเสร็จใช้เวลาฝึกฝนทั้งชีวิตของมิสแซมเพื่อที่จะปฏิบัติงาน30นาทีนะฮะพุ่งขึ้นไปในประมาณ8นาทีแล้วก็สับคันโยกแล้วที่เหลือก็ห้อยต่องแต่งต่องแต่งลงมาแล้วก็เอาทีมฉุกเฉินนะฮะไปช่วยนะครับโอ้โห นี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่แล้วมิสแซมก็ทำได้สำเร็จเป็นอย่างดีในภารกิจนี้นะฮะหลังจากนั้นมิสแซมก็ใช้ชีวิต อยู่ในศูนย์วิทยาศาสตร์นะฮะเธอก็ปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะก็ใช้ชีวิตจนกระทั่งป่วยล้มตายไปตามธรรมชาติของมิสแซม ซึ่งมิสแซมเนี่ยน่าจะเป็นตัวท้ายๆละเพราะว่าหลังจากนั้นนะฮะทางรัสเซียก็ ยูริกาการินใช่ไหมขึ้นไปละนะฮะพอขึ้นไปได้ปุ๊บ ทั้งทาง รัสเซียทั้งทางอเมริกาเลิกเลยเพราะว่าอ้าวเฮ้ยมนุษย์ขึ้นไปได้นี่หว่าไม่ตายเฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> เราอยู่ในอวกาศได้โอเคเลิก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 นะปล่อยสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพาะพันธุ์ไว้นะครับเพื่อการทดลองทั้งหมดนี้นะฮะก็ปล่อยให้เป็น อยู่ตามธรรมชาติไปแล้วก็ไม่ต้องใช้สัตว์ขึ้นไปทดลองแล้วเพื่อจะได้ไม่บาปนะครับบางทีขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิตนะฮะหลังจากนี้ไปก็มนุษย์ก็ไปเสี่ยงกันเองแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 21 มกราคม ปี 1960 บนอวกาศครับ เรื่องเล่าอวกาศ